สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับเราอีกเช่นเคยค่ะในรายการ EZ COMPUTER นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องใหม่นะคะ จะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเราประกอบเครื่องมาใหม่นะคะ แล้วเกิดปัญหาในการใช้งาน Internet นะคะ หรือว่าการเชื่อมต่อ Internet นะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาไอคอน Wi-Fi หายหรือว่าเราเชื่อมต่อ Internet ไม่ได้นะคะ ใน Windows 11 ซึ่งเป็นเครื่องที่เราประกอบมาใหม่นะคะอย่างแรกเลยก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดูที่โหมดเครื่องบินว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเปิดโหมดเครื่องบินไว้อยู่หรือเปล่านะคะ อย่างอันนี้นะคะเปิดโหมดเครื่องบินไว้นะคะ ก็คลิกไปเลยคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตที่แถบตรงนี้ดูนะคะ ว่ามีไอคอนขึ้นมาหรือยังอย่างนี้มีไอคอนขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลองเชื่อมต่อ Internet ของเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือเชื่อมต่อ Internet ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะวิธีต่อมานะคะให้เพื่อนๆนะคะ ไปที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็คลิกขวา ไปที่เมนู Setting นะคะ จากนั้นให้มาหาเมนู Network and Internet นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Advanced Network Setting นะคะ แล้วก็เลื่อนหาตรง Network Reset นะคะ จากนั้นก็ให้กด Reset Now ได้เลยนะคะ แล้วก็กด Yes นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ Close แล้วก็ Reset เครื่องของตนเองได้เลยค่ะ ค่ะวิธีต่อมานะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปที่ช่องค้นหานะคะ search คำว่า cmd นะคะ หรือ Command Prompt นั่นเอง แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กด Run ผ่านแอดมินนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์คำสั่งตามนี้ได้เลยนะคะ กด Enter นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำสั่งนะคะ จะเป็นคำสั่งนี้เลย แล้วก็กด Enter นะคะ หลังจากนั้นนะพอเพื่อนๆนะคะ พิมพ์คำสั่งตามนี้แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ของตนเองนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะก็จะเป็นเหมือนการตั้งค่า network นะคะ ให้กลับมาใช้ได้นะคะ หลังจากนั้นก็รีเซ็ตเครื่องของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับในปัญหาเรื่องการใช้งาน Internet หรือว่าการเชื่อมต่อ Internet ไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในกรณีที่เราประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ยังสามารถเกิดขึ้นในเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ คล้ายคลึงกับใน EP นี้เลยนะคะ และหวังว่า EP นี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ประสบปัญหาในเรื่องของประกอบเครื่องใหม่แล้ว พบเจอปัญหาการใช้งาน Internet นะคะ หรือว่าการเชื่อมต่อ Internet นะคะ ว่าจะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นยังไงนะคะ แล้ว EP หน้านะคะ เราจะมาซ่อมอะไรกันอีกนะคะ ขอให้เพื่อนๆนั้นโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ